สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนเซย่า Soul of Gold ใน EP ที่ 5 เหล่าโกเซนได้บุกถล่มห้องวีรบุรุษทั้ง 7 เพื่อหยุดยั้งแผนการอันชั่วร้ายของแอนเดียส ในขณะเดียวกันก็ต้องปะทะกับ God Warrior ทั้ง 7 ไปด้วย ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ความลับบางอย่างก็ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ การต่อสู้ในห้องวีรบุรุษทั้ง 7 ยังคงดำเนินต่อ และตอนนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้ของซิกมุนและเจมินี่ซากะ ซิกมุนผู้มีความเป็นนักรบเต็มเปี่ยม และชอบการต่อสู้โดยไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมใดๆ ซิกมุนนั้นได้เข้าโจมตีซากะแบบรุนแรง แต่ซากะก็สามารถหลบได้นะครับ จากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นว่า ทั้งหมดนี้เพื่อโอดิน และเพื่อน้องชายที่น่าภาคภูมิใจของเขาเอง น้องชายของซิกมุนก็คือซิกฟรีดนั่นเองนะครับ เขาได้ตายไปในการต่อสู้กับพวกเซย่า โดยซิกฟรีดนี้ได้เสียสละชีวิตเพื่อที่จะกำจัดไซเลนลูกน้องของโพไซดอน แต่สุดท้ายแล้วไซเลนก็ไม่ได้ตายนะครับ ตายเพียงแค่ซิกฟรีดคนเดียวเท่านั้น ซิกมุนได้ตะโกนขึ้นว่าที่ข้าต้องสูญเสียน้องชายก็เป็นเพราะว่าเหล่าเทพแห่งโอลิมปัสนั่นแหละ ตัดมาดูการต่อสู้ของคู่กับโดโกและอูดกอซ่ากันหน่อยนะครับ โดโกนั้นได้เข้าโจมตีอูดกอซ่าเข้าแบบเต็มแรงทำให้อูดกอซ่านั้นกระเด็นไปกระแทกกับผลึก ในพริบตานั่นเองนะครับ ผลึกก็เกิดรอยร้าวขึ้นมา และหน้ากากของอูดกอซ่าก็ได้หลุดออก เผยให้เห็นอักขระต้องสาปอีกแบบ โดโกได้พูดขึ้นมา อะไรกัน แรงปะทะแค่นั้นไม่น่าจะทำให้ผลึกแตกได้ หรือว่าเจ้าจงใจ แต่ว่าอักขระแบบนั้นมันไม่เหมือนกับของพวกข้าเลยนี่ อูดกอซ่านั้นเป็นใครกันแน่นะครับ เขาได้ใส่หน้ากากอีกครั้ง และกำลังจะไปจากที่นี่ โดโกได้บอกว่า นี่บอกเรื่องของลีเฟียหน่อยสิ ฝั่งลีเฟียที่กำลังเดินอยู่นะครับ ก็เริ่มนึกถึงความทรงจำที่หายไปได้ และรู้ว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนคืนชีพให้กับเหล่าโกเซน แต่ทำไมตัวเธอนั้นกลับจำอะไรไม่ได้เลยล่ะ การใช้เวทมนต์ต้องห้ามจะนำมาถึงภัยพิบัติอันร้ายแรง และตอนนั้นเองนะครับ เสียงที่ดังกึกก้องขึ้นมาในหัวของลีเฟีย ก็คือเสียงของแอนเดียสนั่นเอง ลีเฟียมีงานสุดท้ายที่ต้องทำ ฝั่งโฟดี้และไอโอเลียนั้นก็กำลังปะทะกันยังไม่จบนะครับ ตอนนี้เองโฟดี้ได้เปลี่ยนมาโจมตีไอโอเลียด้วยเพลงหมัดความเร็วเสียง นอกจากวิชาดาบอันร้ายกาจแล้วก็มีเพลงหมัดนี่แหละครับ เป็นเพลงหมัดความเร็วเสียง ที่เป็นวิชาประจำตระกูลของโฟดี้ การจู่โจมของโฟดี้นั้นช่างดุดันและดุเดือดดุจพลังของหมูป่า ไอโอเลียนั้นได้สวนกลับด้วยพลังของเขี้ยวแห่งราชสีห์ปะทะกันอยู่พักหนึ่งนะครับ จนในที่สุดแล้วโฟดี้ก็เริ่มที่จะเสียเปรียบ ไอโอเลียได้พูดขึ้น หมัดของข้าเป็นหมัดที่มีความเร็วแสง ถ้าเป็นหมัดความเร็วเสียงทั่วไปไม่สามารถที่จะสู้ได้หรอก ยอมแพ้และถอยไปซะเถอะโฟดี้ ตัดมาที่ฝั่งการต่อสู้ของสากะกันต่อนะครับซิกมุนที่โจมตีสากะแบบดุเดือดก็ไม่สามารถทำอะไรสากะได้เลย สากะได้พูดขึ้นความมุ่งมั่นของเจ้านั้นน่าชมแต่ข้าก็ไม่สามารถจะมาแพ้ที่นี่ได้เช่นกันสากะได้เล่นงานซิกมุนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไม่เพียงเท่านั้นสากะยังส่งเศษเกาะที่แตกของซิกมุนทะลุมิติมาเล่นงานแอนเดียสได้อีกด้วย แอนเดียสได้พูดขึ้นสมเป็นเจมินี่จริงๆในตอนนี้เองนะครับซิกมุนนั้นได้พ่ายแพ้ลงอย่างสิ้นเชิงแต่ตัวเขาเองก็ยังไม่ล้มนะครับเพราะว่าตอนนี้โอดีนซัฟไฟนั้นได้เข้ากลืนวิญญาณของซิกมุนไปแล้วก่อนที่จะถูกกลืนวิญญาณไปซิกมุนได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้กับสากะฟังข้าน่ะเป็น God Warrior คนเดียวที่ค้นพบความผิดปกติของท่านฮิลดาในครั้งแรกและนี่คือเรื่องราวของแอสการ์ดนะครับก่อนจะเริ่มสงครามกับอาเทนาเรื่องราวที่ฮิลดานั้นถูกความชั่วร้ายเข้าครอบงำและคนที่ชักใยเหตุการณ์นี้อยู่ก็คือโพไซดอนนั่นเองนะครับ ซิกมุนนั้นเป็นคนแรกนะครับที่มาเจอกับเหตุการณ์นี้แต่เขากลับไม่สามารถจะช่วยเหลือฮิลดาได้นอกจากนี้ตัวเองยังถูกขังลืมอีกนะครับ ในช่วงที่ซิกมุนนั้นถูกขังอยู่ก็ได้แอนเดียสนี่แหละครับที่คอยส่งข่าวเกี่ยวกับน้องชายของซิกมุน แอนเดียสที่ตอนนั้นเป็นหมอยาท่าฉลองอยู่นะครับ เป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยใดๆนะครับแอนเดียสได้มาบอกกับซิกมุนว่าก่อนหน้านี้ได้เกิดศึกระหว่างแอสการ์ดและอาเทนาซิกฟรีดได้ออกรบแทนซิกมุนในฐานะ God Warrior และผลการต่อสู้ก็เป็นเหมือนที่เรารู้นะครับก็คือซิกฟรีดนั้นได้เสียชีวิตลงไปทำให้ซิกมุนนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากและความเสียใจนี้นะครับได้เปลี่ยนเป็นความแค้นต่อเซนต์แห่งอาเทนา ซิกมุนนั้นได้สูญเสียสติไปแล้วได้ถูกโอดินซับไฟเข้าครอบงำและตอนนี้เขาได้เข้าโจมตีซากะอีกครั้งซากะที่ไม่มีเวลาแล้วนะครับได้ซัดไปด้วย Galaxian Explosion เข้าไปหนึ่งดอก ตอนนี้นะครับซิกมุนน่าจะพ่ายแพ้ไปแล้วแต่เขากลับได้ God Robe ของซิกฟรีดนั้นเข้ามาช่วยเหลือเมื่อเห็นดังนั้นนะครับซิกมุนตั้งใจจะใช้ชุดรบของน้องชายนั้นเข้าต่อสู้กับซากะอีกครั้งซากะได้พูดขึ้นว่าการต่อสู้นี้มันจบลงแล้วนายไม่เห็นน้ำตาของน้องชายนายหรือในตอนนั้นเองนะครับ God Robe ของซิกฟรีดนั้นได้หลั่งน้ำตาออกมาทำให้ซิกมุนนั้นเริ่มเข้าใจแล้วว่าการต่อสู้นี้มันน่าจะจบลงได้แล้ว และในช่วงเวลานั้นเองนะครับเจ้าแอนเดียสก็ได้เข้าควบคุมซิกมุนทำให้ซิกมุนนั้นสูญเสียตัวตนของตัวเองไปแอนเดียสได้พูดขึ้นว่าตามตำนานของแอสการ์ด เจ้าจะได้เป็น berserker นักรบผู้บ้าคลั่ง ซิกมุนที่ตอนนี้เข้าสู่โหมดบ้าคลั่งแล้วนะครับได้เข้าโจมตีซากะครั้งแล้วครั้งเล่าถึงไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้นะครับซิกมุนก็ได้ขอร้องให้ซากะช่วยฆ่าเขาหน่อยเพราะว่าเขาเองนั้นไม่สามารถจะทนความอัปยศนี้ต่อไปได้อีกแล้วซากะได้พูดขึ้นนะครับ ถึงจะรับใช้เทพคนละองค์แต่นายก็เป็นนักรบที่แท้จริงซิกมุน ซากะนั้นได้เผาผลาญพลังคอสโมจนถึงจุดสูงสุด จงออกมา ก็อดคอสของข้า ในตอนนี้นะครับก็อดคอสเจมินี่ได้ลืมตาตื่นขึ้นแล้ว พร้อมกับพลังทำลายที่มหาศาลของท่า Galaxian Explosion กระบวนท่านี้ของซากะนะครับ เดิมๆก็อลังการอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นั้นใช้ร่วมกับก็อดคอสด้วยมีหวังได้พังพินาศไปกันใหญ่ครับ การโจมตีที่รุนแรงนี้นะครับได้ทำลายโอดินซัฟไฟจนแหลกสลาย และหยุดยั้งความบ้าคลั่งของเบอร์เซอร์เกอร์ลงได้ ถึงจะโดนโจมตีอย่างรุนแรงนะครับ แต่ซิกมุนผู้แข็งแกร่งก็ยังสามารถรอดชีวิตมาได้ ตัดมาดูการต่อสู้ของไอโอเลียกับโฟดี้อีกครั้งนะครับ และตอนนี้ลีเฟียก็มาปรากฏอยู่ที่นี่แล้ว พร้อมทั้งเธอได้สารภาพว่า เธอนี่แหละที่เป็นคนปลุกพวกไอโอเลียขึ้นมาเอง แต่พูดยังไม่ทันจบนะครับ เจ้าแอนเดียสก็ได้ใช้โทรจิตพูดแทรกขึ้นมา ลีเฟียนี่แหละ คนที่ใช้เวทมนต์ผู้ชั่วร้าย และจะทำให้แอสการ์ดพินาศ การชุบชีวิตผู้ตายขึ้นมาเป็นกฎต้องห้ามของแอสการ์ด คนที่ฝ่าฝืนจะต้องถูกประหารใช่ไหมโฟดี้ จากคำพูดของเจ้าแอนเดียสนั้นทำให้โฟดี้นั้นคิดหนักเลยนะครับ เพราะว่าโฟดี้กับลีเฟียนั้นเหมือนจะเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กและแอบมีใจให้กันด้วยนะครับ ย้อนเวลากลับมาในห้วงอดีตกันสักหน่อย ตอนนี้ลีเฟียนั้นได้ยืนคุยกับโฟดี้อยู่ ลีเฟียนั้นได้บอกกับโฟดี้ว่า เธอนั้นได้รับเลือกให้เข้าไปทำงานในวัง และทำงานรับใช้ใกล้ชิดกับท่านฮิลดา ในเวลาต่อมานะครับโฟดี้ก็ได้รับการแต่งตั้งให้กลายเป็น God Warrior ในที่สุดเขาก็ได้พบกับลีเฟียอีกครั้ง และตอนนี้เองนะครับโฟดี้เองก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า สิ่งที่ลีเฟียพูดมาก่อนหน้านี้ เธอนั้นไม่มีทางที่จะโกหกไปได้ แต่ผิดที่ตัวเขาเองนั้นไม่ยอมฟังลีเฟีย ลีเฟียพยายามจะฆ่าตัวตายนะครับในฐานะผู้ใช้เวทมนต์ต้องห้าม แต่ไอโอเลียก็ได้มาหยุดเอาไว้ และโฟดี้ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะสืบหาความจริงทั้งหมด และเขาจะหยุดเรื่องราวเหล่านี้ลงให้ได้ ตอนนั้นเองนะครับ เจ้าแอนเดียสนั้นได้เปลี่ยนโฟดี้ให้กลายเป็นเบอร์เซอร์เกอร์ ในขณะที่ยังพอมีสติอยู่ โฟดี้นั้นก็ได้ใช้ดาบของตัวเองทำลายโอดินซัฟไฟลง แกทำอะไรของแกวะแอนเดียส โฟดี้นั้นได้พูดขึ้น ในตอนนั้นเองนะครับลำแสงปริศนาก็พุ่งเข้าใส่ตัวลีเฟีย ลีเฟียนั้นได้ถูกเล่นงานจนล้มลง การโจมตีในครั้งนี้เป็นฝีมือของอุดกอนซ่านั่นเอง ในขณะเดียวกันนั้นลีเฟียที่ร่างนั้นกำลังจะหายไป เธอนั้นได้กล่าวขอโทษไอโอเลีย เกี่ยวกับการปลุกชีวิตคนตายขึ้นมาและเหยียบย่ำคนตาย ในช่วงเวลานั้นเองเจ้าแอนเดียสนั้นก็ได้ประกาศลั่นเลยนะครับว่าลีเฟียผู้ชั่วร้ายได้ตายลงไปแล้ว นางผู้นี้ได้ใช้เวทมนต์ผู้ชั่วร้าย จะนำพาไปสู่ความพินาศของแอสการ์ดซึ่งแน่นอนนะครับ เหตุการณ์นี้ทั้งไอโอเลียและโฟดี้คงอยากจะไปซัดหน้าเจ้าแอนเดียสสักที เสียงระเบิดนั้นดังสนั่นทะลุกำแพงมาเลยนะครับ ตอนนี้ไอโอเลียนั้นได้มาถึงที่ห้องของแอนเดียสอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะครับ ไอโอเลียได้เข้าโจมตีด้วย Lightning Bolt ก่อน เมื่อเห็นว่ายังไม่สามารถทำลายแอนเดียสได้ ไอโอเลียนั้นได้เผาผลาญคอสโมจนถึงจุดสูงสุด และได้ปลุกก็อดคอสขึ้นมาอีกครั้ง จงรับไปความโกรธของราชสีห์ Lightning Plasma Lightning Plasma ครั้งนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยพลังของกอสคอสจะสามารถจัดการกับแอนเดียสลงได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยครับ ฝั่งโฟดี้นั้นได้ปะทะกับอูดกันซ่าและก็ได้รู้แล้วว่าอูดกันซ่านั้นเก่งกาจไม่เป็นรองใครเลยนะครับถึงจะเป็น God Warrior ที่ลึกลับ และตัวจริงของอูดกันซ่านะครับที่มีอธิบายไว้ในเรื่องเขาก็เป็นเหมือนพี่น้องของโฟดี้นั่นแหละครับในตระกูลของโฟดี้อูดกันซ่านั้นเปรียบเสมือนโล่ถ้าโฟดี้นั้นเป็นเสมือนดาบที่จู่โจมอูดกอนซ่านั้นก็เปรียบเสมือนโล่ที่คอยปกป้องแอสการ์ดอูดกอนซ่ากับโฟดี้นั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับแต่โฟดี้ก็ยังไม่มีท่าทางจะเอาชนะอูดกอนซ่าได้เลยและในจังหวะหนึ่งนะครับที่โฟดี้นั้นได้โดนอูดกอนซ่านั้นต่อยจนตกต้นไม้อิกดาซิลไปในจังหวะที่ร่วงลงมาจากต้นไม้นั้นโฟดี้ก็ได้สัมผัสถึงเสียงแห่งแผ่นดินของแอสการ์ดตามที่ลีเฟียเคยบอกเอาไว้และในครั้งนี้นะครับโฟดี้ได้ตัดสินใจกลับขึ้นไปต่อสู้อีกครั้ง และได้ปะทะกับอูดกอนซ่าถึงแม้จะสู้เรื่องเพลงดาบไม่ได้นะครับแต่โฟดี้ก็ตัดสินใจใช้หมัดความเร็วเสียงและหมัดนี้ของโฟดี้นะครับได้จู่โจมเข้าไปที่ท้องของศัตรูจนทะลุเป็นรูโหว่ ล้นแรงขนาดที่ว่าทำลายรูปปั้นวีรบุรุษจนพังพินาศไปเลย สำหรับตัวละครอุดกอนซ่าตัวนี้นะครับดูยังไงก็เหมือนกับผู้หญิงเลยนะครับแต่เสียงพากย์กลับเป็นผู้ชายซะอย่างนั้นเมื่อโฟดี้นะครับเห็นสิ่งที่อยู่ในตัวอุดกอนซ่าเขาก็รู้ได้ทันทีว่านี่สินะสิ่งที่แกพยายามที่จะปกป้อง นี่คือเบื้องหลังความจริงทั้งหมดเหรออุดกอนซ่า การเตรียมใจของนายมันยอดมากจริงๆแล้วโฟดี้ได้เจอกับอะไรกันแน่นะครับทางฝั่งไอโอเลียไม่สามารถจะจู่โจมแอนเดียสได้จนสำเร็จแอนเดียสนั้นไม่เป็นอะไรเลยนะครับและนอกจากนั้นแอนเดียสยังโชว์ให้เห็นว่าผลไม้ปีศาจที่เกิดจากต้นอิดดาซิลนั้นกำลังสูบคอสโมของเหล่าโกคอสอยู่แอนเดียสได้เริ่มเล่าต่อว่ารูปปั้นของแอสการ์ดทั้ง7นั้นถึงจะเก็บคอสโมได้แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับโกคอสหรอก ข้าจำเป็นจะต้องปลุกพวกเจ้าขึ้นมายังไงล่ะใช่แล้วล่ะครับเจ้าแอนเดียสนี่แหละครับเป็นคนบงการให้ลีเฟียปลุกพวกไอโอเลียขึ้นมาจากความตายอีกครั้งเป้าหมายมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์จากชุดโกคอสเมื่อรู้เรื่องราวความจริงทั้งหมดนะครับไอโอเลียก็ได้ถูกเล่นงานจนร่วงลงแต่ที่น่าเจ็บใจยิ่งกว่านั้นแอนเดียสได้เล่าต่อว่าเขาน่ะได้กำจัดไอโอลอสไปแล้วโดยโชว์ให้เห็นว่าตอนนี้ชุดโกคอสซาจิทาเลียสนั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยเสียอย่างเดียวข้าส่งคนไปค้นหาศพแต่ไม่เจอแต่ไม่เป็นไรเจอโกคอสก็ยังดี เอาล่ะไปอยู่กับพี่ของเจ้าได้แล้วจากนั้นแอนเดียสก็ได้เข้าจู่โจมไอโอเลียแต่ทันใดนั้นเองนะครับมูก็ได้กางคิตตันวอลเพื่อช่วยชีวิตของไอโอเลียเอาไว้เอาล่ะได้เวลาคิดบัญชีกันสักที แต่ก่อนที่จะเข้าเล่นงานแอนเดียสโดโกได้สั่งให้ไอโอเลียนั้นอยู่เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งวู่วามเพราะว่าหมดพลังไปเยอะแล้วแกนี่หัวร้อนเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นสามโกเซนก็ได้เข้าจู่โจมแอนเดียสในจังหวะที่แอนเดียสนั้นจะตอบโต้กลับเขาก็รู้สึกเจ็บขึ้นที่ตาซ้าย นี่มันยังไงกันเนี่ย ตาของข้า หรือว่า เจ้าซาจิทาเลียสมัน ธนูดอกนั้นไม่ได้พลาดเป้า แต่มันเล็งที่ตาซ้ายของข้าตั้งแต่แรกแล้ว ในจังหวะที่จะเข้าโจมตีแอนเดียสอีกครั้ง เมื่อเร่งเร้าคอสโมจนถึงจุดสูงสุด ในตอนนั้นเองนะครับ การโจมตีก็ต้องหยุดชะงักลง เพราะว่าคอสโมปริศนานั้นค่อยๆทะยานขึ้น แอนเดียสได้ร้องตะโกนลั่น ไม่ไม่นะ ไม่เอานะครับท่าน ในตอนนี้เองนะครับ มือของแอนเดียสนั้นได้เจาะทะลุตาซ้ายของตัวเองเข้าไป และดึงสิ่งที่คล้ายกับลูกศรออกมา จากนั้นก็บีบทำลายจนสลายไปนะครับ พร้อมกับพูดเบาๆว่า เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ กลับมายุ่งกับแผนการของข้า นี่ทุกคนโดโกได้พูดขึ้น เจ้านี่ไม่ใช่แอนเดียสหรอก มันคือเทพปีศาจที่พยายามจะยึดร่างของแอนเดียส เมื่อพูดจบสามโกเซนก็ได้ถูกเล่นงานจนร่วงลงนะครับ ส่วนโดโกนั้นก็ได้ถูกรากของอิกดาซิลนั้นพันเอาไว้ แอนเดียสในตอนนี้นะครับมีพลังของเทพปีศาจอย่างชัดเจน โดโกได้ร้องตะโกนลั่น โดโกได้ตะโกนบอกกับทุกคนว่า ให้รอก่อน รอจังหวะที่เหมาะกว่านี้ อย่าเพิ่งรีบไป ถ้าเราพ่ายแพ้ทุกคนจะตายกันหมดที่นี่ ในจังหวะนั้นเองนะครับ สิ่งที่โดโกให้รอก็มาถึงจนได้เลยนะครับ ชักช้าจริงๆเลยเจ้าตัวอึดอัด อย่ารีบร้อนไปโดโก ข้าต้องใช้เวลาในการสะสมพลังนี่นา เผยธาตุแท้ออกมาจนได้นะ เทพปีศาจโลกิ และแล้วก็เฉลยนะครับ คนที่วางแผนการชั่วร้ายในครั้งนี้ ก็คือเทพปีศาจโลกินั่นเอง ในตอนนี้นะครับ ชากะนั้นกำลังจะโจมตีเทพปีศาจโลกิ ด้วยพลังแห่งก็อดคอส ถึงแม้การโจมตีนั้นจะรุนแรงขนาดไหน แต่ก็โดนเทพปีศาจโลกินั้นทำลายลงอย่างง่ายดาย ตอนนี้นะครับหลังจากที่การโจมตีถูกทำลายไปแล้ว ชากะก็โดนรากของต้นไม้นั้นพันเอาไว้ หน้าที่ของชากะก็คือถ่วงเวลาและสร้างโอกาสให้สามเหล่าเซนนั้นได้ใช้ท่าอาเทนาเอ็กคลาเมนชันนะครับ และตอนนี้ทั้ง3เซนก็พร้อมแล้วที่จะเร่งเร้าคอสโมจนถึงจุดสูงสุดอีกครั้ง แต่ท่าอาเทนาเอ็กคลาเมนชันในครั้งนี้จะถูกใช้ด้วยพลังแห่งก็อดคอส เดิมทีท่านี้ก็เป็นท่าต้องห้ามที่มีพลังทำลายล้างที่แรงสูงอยู่แล้วนะครับ และตอนนี้ได้ถูกใช้ออกมาด้วยพลังของก็อดคอสการจู่โจมในครั้งนี้ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เล่นเอาต้นไม้อิกดาซิลนั้นหายไปเลยนะครับ หรือว่านี่จะเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามในครั้งนี้แล้ว เมื่อทุกอย่างนั้นสงบลงไอโอเลียนั้นก็ได้ลุกขึ้นยืน และก็ได้พบว่าถึงต้นอิกดาซิลนั้นจะถูกทำลายไปจนหมด แต่ผลไม้ปีศาจนั้นก็ไม่ได้รับความเสียหายใด ๆ เลย ตอนนี้นะครับเหล่าโกเซนก็หมดพลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอโอเลียก็ได้พูดขึ้นว่า จะทำยังไงดีเนี่ย มันยังสูบพลังไม่หยุดเลย ในช่วงเวลาที่ความหวังกำลังจะสิ้นสูญนะครับ เหล่าโกเซนทั้งหมดได้ถูกลากของต้นไม้อิกดาซิล เตรียมที่จะโดดพลังเข้าไปอีกครั้ง และในตอนหน้านะครับใกล้จะถึงศึกตัดสินกับเทพปีศาจโลกิแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ คงต้องติดตามกันต่อใน EP หน้า และสำหรับใน part ที่ 5 นี้นะครับ ถ้ามีจุดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ และเพื่อให้คอสโมพุ่งทะยานไปถึง 100,000 subscribe รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ในคลิป EP ที่ 6 ขอบคุณมากๆเลยครับ